And today we're back at Kunyaka Design, and today we're at
โอ้ยเดินไปไหน
um we're at um Bung Nang Bon. Yes.
เรามาให้อาหารปลากันครับ
Yeah.
แล้วเราก็มาเดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้าครับ โอเค ไปเอาให้อาหารปลากันครับ ให้อาหารปลาแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายไปค่ะ บึงอยู่ตรงนั้นค่ะ
แล้วจะออกไงแล้วเนี่ยมันรอบเลย
นี่ค่ะ มาให้อาหารปลาทำไมนกมาเยอะเลย
จะไม่ดูกาอยู่ตรงนั้นอ้า
อ้าไหนครับ
นั่นแหละกา
โอ้มีกาดำด้วยสองตัว
ไม่มีอยู่ตรงนั้นอยู่ตรง
ไหนครับ ไหน
เฝ้า
เออเราเฝ้ากินอาหาร
แต่ไม่เป็นไรเราสามารถอ้อมได้
เออ อืม
ถ้าเราสามารถจะ
โอ้
อ่ะกาไปแล้ว
อืม นี่ค่ะ
โยนไปฝั่งนู้นกาจะได้ไปฝั่งนู้น
มาให้อาหารปลาแต่ตรงนี้มีแต่ปลาตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่จะไปทางโน้นค่ะ
เฮ้ยยังไงดูมีนกตัวสีขาวด้วยน่ะ
เราจะไปทางโน้นกันค่ะ กับจูเนียร์
อุ้ย
อันนี้คือสะพาน บึงหนองบอนจ้า บึงหนองบอนค่ะ คุณยายพามาเบิ่งอีกมือเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาเดินนำมาเดินออกกำลังกายนำค่ะ
ยังไงมันยังกินอันนี้ขนมปังอยู่มันยังแยก
ครับ จะได้นก <laughs> นกมากินอาหาร เอาขนมปังมาให้ปลาแต่นกก็มาแย่งกิน
แล้วมีซากป่า
มีกาด้วย กามากินเศษปลานะคะเดี๋ยวคุณยายจะให้เบิ่งปลาตัวที่มัน มันตายเอง มันตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวคุณยายให้เบิ่งซากมันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง สิใหญ่ส่ำใดนี่หัวมัน
ขอให้หน่อยได้ไหม
หัวมันนี่ค่ะ
ขอขอ
ปลาปลาดุกใหญ่ มันตาย ที่นี่กาก็มากินค่ะ กามากิน ก็สิมีนกมีกา
ว้าวว้าวรัสปูติน
เดี๋ยวแต่อีอีแร้งเดี๋ยวก็จะมีอีแร้งมา จะมีทุกอย่างที่นี่ค่ะ
อุ้ย อากามันมองเราดึงดึงดึง
จูเนียร์ชอบดูกาไปไปไปกันค่ะไป
ไม่ไม่ไม่
ไปตรงนู้นน่ะที่มีตัวใหญ่ไงลูก
ให้ให้กามา ให้กามา
ให้นิดเดียวนะ จะมีไปดูปลาตัวใหญ่กัน ซากหอยค่ะเต็ม ไปไปไปดูปลาตัวใหญ่กัน ตรงนี้ไม่มี ไป คุณยายดิพาไปเบิ่งทางหน้าเนาะค่ะเนาะ
แล้วไปในรั้ว
<laughs> จูเนียร์อยากขึ้นสะพานค่ะ พาจูเนียร์ขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งพุ่นเนาะค่ะเนาะ ขึ้นสะพาน ข้ามไปฝั่งพุ่นเบิ่งค่ะว่ามันสิมีหยัง สิสวยงามบ่สิมีปลาคือกันบ่กับฝั่งนี้เนาะจ้ะ โอ้มัน สะพานชัน
กาสู้กัน
ว้าย ครับมันสู้กันมันแย่งอาหาร
เมื่อกี้มาแบบ อ่า
แย่งอาหารค่ะ
มาเอาอาหารมาทางนี้มา ไม่นั้นก็อยู่ตรงนั้นอะ
เอ้ยมันไม่ขึ้นมา
ยายไม่เยอะเลยนะ
ไป
แค่สองตัว
ไปค่ะ
ไป
โอ้โหมันละ มันชันมาก
ไม่สั่งนะแล้วกัน
นู่นยายจะพาไปดูฝั่งโน้น
เป็นไงเราฟัง
<laughs> เจ๊เดียไม่ไหวแล้วใช่ไหม สูง ยังกระเดินขึ้นภูเขา ฮะ
โยนอาหารไว้ตรงนี้
ไม่เอา
โยน
โยนไว้ตรงนี้มันมาเหรอ
นะ มั้ง เดี๋ยวมันก็มาเอง
ไป
รอมัน
นู่นมันบินไปนู่นแล้วไปไปกัน ตรงนี้คือจุดที่สูงสุด
นกมันมากูว่าเห็นปลา
ของสะพาน โห <laughs> เมื่อย กล่องก็สั่นสั่น มันค่ะ ภาพบรรยากาศ ไหนครับ เขาขึ้นกำลังขึ้นนะลิ แอบนะครับ เนี่ย <laughs> สูงสุดค่ะตรงนี้ ตรงนี้คือสูงสุด พอเดินขึ้นมาถึง เนี่ย ตรงกลางสะพาน จ้ะ ลบค่ะลบ ลบค่ะ <laughs> จูเนียร์ เราจะข้ามมาฝั่งนี้กันเนาะค่ะเนาะ อืม เย็นสบายจังเลย ตรงเนี้ย ที่สูงสุดค่ะตรงเนี้ย เย็นสบาย นี่ค่ะ ข้ามไป เดินออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เออมีที่ให้อาหารปลาไหมฝั่งนี้น่าจะไม่มีเหมือนฝั่งโน้นนะ จูเนียร์ไปถึงโน่นแล้ว
Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share with your friend or family and make sure to comment down below. Bye. สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กดติดตามช่องคุณยายกับหลานเลยนะคะเด้อ ตอนนี้มาเที่ยวบึงหนองบอนค่ะ มาเดินค่ะ ข้ามสะพานมาแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะไป เอ่อ ให้ดูปลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ติดไปให้อาหารปลาจังสิกลับค่ะ เดินได้ไกลไกลข้ามสะพานมาแล้วค่ะ จ้ะ ฟังนั่นก็ <laughs> คือสิเดินบ่ฮอดดอกค่ะ กว้าง กว้างเกินไป เดินบ่ถึงค่ะ จ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยกลับมาแล้ว
กดติดตามด้วยนะคะ